เขาจะตื่นนอนตื่นใหม่นะคะ เนี่ย พอดีทำขนมจีนน้ำยา น้ำยาป่าแล้วก็ตำบักพริกโขลกลงไปอีกนะคะมื้อนี้ขออยากกินเผ็ดๆนิดนึงเนาะ ก็จะคน อืมแบบ โอ้ก็จะเป็นแบบมีมาลงมาละอะไรอย่างเงี้ย เน้นค่ะ ขออย่าใส่มือหยุมนะคะ แต่อันเสียนั้นซะก่อน สิเอามือคนเนาะซะก่อน แต่สิใส่มือลุย อืมบอกไปน้ำน้ำลายแตกไปน้ำ เนี่ยตรงเนี้ย บอกพี่กระสุดยอดแล้วค่ะ ของเขาเอง ทำกินเองนักเลงพอ เฮาเฮ็ดกินเองข้อดีก็คือเราอยากทำอะไรอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไปนะคะ คนลงไป อืม อ่า ชิมก่อน อืม อืม ลูกชิ้นปลา อืม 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 มะระคือแบบ ขมดีเป็นตะไนอยากกินมะระขี้นก กระส่าย โอ้ตำกระส่ายก็บักพริกดิบนะคะ ก็พริกสดใส่กันอีก แบบสวงเลย อืม อืม อื อร่อยมาก น้ำลายแตก ลองเฮ็ดกินมั้งนะคะอยากกินอะไรก็ใส่ใส่ใส่ลงไป อร่อยมากไปแล้ว